สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปตอนนี้นะครับจะมาทดสอบนะครับตัวแคมนะครับ ที่ยึด LNB ของจานระบบ KU-Band นะครับ ก็จะมาลองเปลี่ยนนะครับ จากตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมเป็นตัวนี้นะครับของ พี เอส ไอ นะครับ อันนี้จะเป็นของ ไอ พี เอ็ม นะครับ ตัวจะยาวกว่ากันนิดนึงนะครับ ก็จะมาทดสอบว่าถ้าหากใส่ตัวนี้ไปนะครับ คุณภาพจะลดลงหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องปรับจานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ อันนี้จะเป็น โอ ที วี นะครับ จะมีกล่องรับสัญญาณในนี้นะครับ จะมีกล่องรับสัญญาณกับทีวีในตัวเดียวกันนะครับ ก็จะตรวจเช็คสัญญาณนะครับ ที่เป็นตัวจับตัวเดิมนะครับ ตัวโน้นนะครับ เราจะมาดูสัญญาณนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ตอนนี้ มาดูที่ช่อง สี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ เป็นความถี่ โอ ที เอ ของกล่องในระบบ KU-Band นะครับ แล้วก็กด Info เข้าไปนะครับ จะมีคุณภาพช่องแนวเวอร์นะครับ ดูตรงนี้นะครับ แนวขั้วแนวตั้งนะครับ คุณภาพตอนนี้จะได้ประมาณ หกสิบ ถึง แปดสิบ ครับ จะสวิงนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแนวเวอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความถี่ในแนวฮอนะครับ หมายเลขสองก็ได้นะครับ หมายเลขสองจะเป็นช่อง เอ็น บี ที นะครับ เราลองตรวจเช็คสัญญาณด้านฮอดูนะครับ กด Info เข้าไปนะครับ ส่วนด้านฮอสัญญาณจะได้มากกว่าด้านเวอร์นะครับ ก็จะได้คุณภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องลองปรับจานดูนะครับ ว่าจะได้เท่ากันหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตัวแคมยึดแล้วนะครับ ตัวแคมตัวนี้นะครับ จากอันเก่านะครับ อันเก่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูสัญญาณกันนะครับ ว่าได้เท่ากันหรือเปล่านะครับ โดยที่ไม่ต้องปรับหน้าจานนะครับ เดี๋ยวมาดูที่สัญญาณเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสัญญาณของช่องแนวเวอร์นะครับ เป็นช่องความถี่ หนึ่ง สอง หก แปด เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นความถี่ โอ ที เอ นะครับ ก็จะเห็นว่าได้สัญญาณก็ประมาณ แปดสิบ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ อันนี้แนวเวอร์นะครับ ก็จะเห็นว่าคุณภาพสัญญาณก็ได้เท่าๆเดิมนะครับ โดยที่ไม่มีผลนะครับ ต่อการเปลี่ยนตรงตัวจับ LNB ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ช่องแนวฮอนะครับ ก็คือหมายเลขสองนะครับ เป็นช่อง เอ็น บี ที นะครับ ก็กด Info เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตรวจเช็คสัญญาณนะครับ จะเห็นว่าคุณภาพสัญญาณก็ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้คุณภาพเท่าๆกันนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนตรงแคมยึด LNB เสร็จแล้วนะครับผม สรุปว่าสามารถใช้ตัวยึด LNB แบบนี้นะครับ กับสีดำก็สามารถ นี่นะครับ แคมยึดตัวจับ LNB นะครับ สีขาว แล้วก็สามารถเปลี่ยนกับจานที่เป็นตัวยึดสีดำหรือว่ารุ่นอื่นได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องขยับหน้าจานนะครับ ก็ได้คุณภาพเท่าเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ